พระมรกตสารวงห้าร้อยบาทอันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมอาตมาภาพพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์นะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ
ขน่อยเด้อเบ้าสมุนสมุนกับว่า ไอ้ ยอด อันแป้งมูแนห้าร้อย
ในงานปฏิบัติธรรมปริวัสกรรมนะครับบุญประจำปีวัดป่าพนอมทุ่งนะครับ
ขอเป็นเสียงเรื่องน้ำ เนาะ
อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ
โยม โยมบุญเรือนสายธรรมพร้อมครอบครัว
ครูบาอาจารย์เดินทางมาแต่ไกลนะครับ
น้ำหกแพ็ค พร้อมปัจจัยสองร้อยบาท
อำเภอ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนู่นนะครับ
โยมพงษ์อมรจันโทศรีห้าร้อยบาท
เดินทางมาหลายรูปด้วยกันนะครับทั้งอุดรก็มีนะครับทางอุดรก็มีนะครับครูบาอาจารย์
โยมพ่อพัน เดชพระสอนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทโยมแม่ราวัน
ที่เดินทางมาแต่วัดบ้านเกาบอนะครับก็มีนะครับ
ตักสูงเนินหนึ่งร้อยบาท
มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ
คุณโยมนิยม
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เยอะนะครับ
หลวง
เฉพาะลูกกรรมก็สามสิบกว่ารูปนะครับ
ผู้ หนึ่งร้อยบาทคุณโยม
อาจารย์กรรมสิบกว่ารูปนะครับ
กัญญารักษ์ตักสูงเนินหนึ่งร้อยบาทโยมแม่
เด้อ จัดง่ายๆนะครับอยู่กันง่ายๆนะครับหลังจาก
แท่งศรีวิชัย หนึ่งร้อยบาท
กล่าวอนุโมทนานะครับแล้วก็ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนี่นะครับ
โยมพ่อ รัศมีปรับพัสลาหนึ่งร้อยบาท
ออกรับบิณฑบาตแล้วก็จะนำเอาอาหารนะครับที่ซุ้ม
คุณโยมพ่อ โชคตักสูงเนินหนึ่งร้อยบาทโยมน้าอารีจันทวงศ์หนึ่งร้อยบาท
อาหารที่โยมเตรียมไว้นะครับมาเตรียมไว้ตั้งแต่โน้นนะครับตีสามโน้นนะครับมาทำครัวนะครับ
คุณโยมแม่ศรีใบ
เมื่อเช้าก็มีโอกาสไปถ่ายภาพนะครับญาติโยม
สุภโพวงศ์หนึ่งร้อยบาท
จีข้าวจีนะครับมีสองชนิดนะครับชนิดมีไส้และไม่มีไส้นะครับ
แม่ วรไพร ศรีสุภา นางสาววรัญชรสุสรโส
จีข้าวจีใส่แจ่วบองข้างในนะครับรสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
คุณ สุทัศน์
ฉันแล้วประทับใจนะครับ
ชีวะเป็นสุขอุทิศให้
เป็นสูตรของ
ท่าน
วัดป่าพนอมทุ่งนะครับข้าวจีพิเศษนะครับเมื่อเช้านะครับ
ชีวะเป็นสุขหนึ่งพันบาท
ไปถามตอนแรกนี่บอกว่าใส่ปลาร้านะครับ
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับใส่แจ่วบองข้างในนะครับ
น้าแพร
รสชาติดีนะครับฉันไปเกือบหกก้อนด้วยกันนะครับเมื่อเช้านะครับ
น้าเพ็ญมาจากเพชรบุรีทันทีแล้วก็แป้งรวมเป็นเงินสองร้อยสี่สิบบาท
เด้ อ นี่นะครับญาติโยมใส่บาตรแล้วนะครับก็จะรอ
คุณโยมพ่อ บุญมี พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีรับภัตตาหารนะครับ
คุณโยมพ่ออินเมืองโคตรสองร้อยบาทแล้วก็รองสอพบ้านดง
จากนั้นญาติโยมก็จะรับต่อไปนะครับทานนะครับ
ถวายในส่วนยาวสามพันเป็นบ้านเพื่อ
เด้อ นี่ซุ้มภัตตาหารอยู่ด้านหน้านี่นะครับนี่
คอยดูแลให้กับครูบาอาจารย์แม่ชี
อยู่ด้านหน้านี่นะครับ หลังจากบิณฑบาตมานะครับครูบาอาจารย์ก็จะนำข้าวออกจากบาตรนะครับเหลือไว้พอ
แล้วก็ผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่ไม่สบาย ถ้า ไม่สบายก็มาก็การ
ฉันเท่านั้นนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนี่เป็นสามเณรและก็แม่ขาวแม่ชีนะครับ
ก็อนุโมทนา
มาแต่วัดบ้านเกาบัวนู่นนะครับนี่
ในความภูมิอกภูมิใจในครั้งนี้
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
การ